สวัสดีครับวันนี้จะพามารู้จักกับ นะครับปลั๊กอินกีตาร์ทรง Fender นะครับเสียง Fender นะครับกลิ้งกลางนะครับสำหรับท่านที่ทำงานสตูดิโอที่งบน้อยอยากได้เสียงกีตาร์ราคาหลักแสนนะครับวันนี้ อยู่ในหน้าเว็บราคาอยู่ที่ 99 US ปลั๊กอินแท้นะครับ 3,000 กว่าบาทจะไม่แจกให้เพื่อนๆในราคาหลักร้อยนะครับสนใจก็ ลองดูนะครับฟังน้ำเสียงนะครับใช้คีย์บอร์ดได้เล่นได้นะครับ ไปครับฟังเสียงต่อครับ กลิ้งกลางนะครับเสียงสดใสดีนะครับเราสามารถ EQ ได้นะครับปรับย่านของ EQ สามารถเปลี่ยนหัวแอมได้นะครับมีหัวแอมให้เลือกหลายรุ่นนะครับเนี่ยครับ แอม Fender นะครับ ไปกันต่อนะฮะ ไปกันต่อครับ ฟังหลายๆเสียงนะฮะ เนี่ยครับเพลงยอดนิยมนะฮะ เสียงสดใสนะครับสดใส อันนี้ดุดันนิดหน่อยนะฮะ ไม่ได้ต่อผ่านอะไรนะครับมอนิเตอร์อย่างเดียวเลยนะฮะ ไปต่อครับ เข้าไปเลือกหัวแอมนะฮะอันนี้หัวแอมนะครับ clean ครับ Fender ครับ แล้วแต่ character ของเพลงนะครับ ไปต่อครับ ไปกันต่อแนวต่อไปนะฮะ clean สดใสนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ปลั๊กอินเสียงสดใสกีตาร์ Taylor นะครับงบน้อยอยากได้เสียงราคาหลักแสนเด้อ